สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่ Pokémon Regional League 2023-2024 Bangkok นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มานะดูอยู่ทางบ้านนะครับเราจะพาทัวร์
ครับผม อืม ครับ
Regional League กัน เอาละครับ เราไปพาทัวร์กันเลย
ไปครับ
และในวันนี้พวกเราก็ได้ร่วม side event ด้วยนะครับ อันนี้คืออีเวนต์ 3v3 นั่นเองนะครับ สนุกมาก ๆ เลยนะครับ รวมทีม 3 คนนะครับ แล้วก็เอา deck ไปสู้กับคนอื่นนะครับ ต่อให้เราแพ้เพื่อนเราอีก 2 คนถ้าหากว่าชนะก็สามารถที่จะได้คะแนนไปแลกของรางวัลได้อยู่ดีนะครับ ผมก็จะเอา deck ของ Arceus Giratina มาลองเล่นครับ
และ deck ที่ผมนำมาเล่นในวันนี้คือ Lizardon EX แบบ Terastal ความมืดครับ
โอเคครับ ตอนนี้ฮะเราอยู่ในรอบที่กำลังจะเริ่มรอบที่ 8
โอ้โห ถือว่ามาไกลมากครับ8รอบ
ใช่ เมื่อเช้าเราเห็นว่าข้างหลังยังไม่มีคนใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูตอนนี้ฮะ โอ้โห
เต็มไปหมดเลยฮะ
คือ 3v3 คนเล่นเยอะมากนะ เรียกว่าเต็มตลอดต้องต่อแถวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อกี้ผมไปเล่นมา 3v3
เขาเล่นอยู่กับ2
บอกเลยว่า
ชั่วโมงไม่ยอมเลิก
<laughs> ไม่เลิกเล่นยาวๆเลย เพราะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ พูดจริงๆนะ เจอแบบ deck ไม่ซ้ำหน้าเลย
ใช่ 3v3 วันนี้สนุกมาก
ใช่ใช่ถูกจริง
แต่ว่ามีอีกอันหนึ่งที่สนุกเหมือนกันแล้วคนก็เยอะมาก
อะไรฮะ
เดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่า
ไปไปดูกัน
เอาล่ะ แล้วเมื่อกี้ครับ 3v3 ตรงนี้คือ
ครับผม
EX Compact Deck
นี่ก็เป็นชุดใหม่ครับที่มาในเมื่อวันที่ 10 นะครับ
ถูกต้องก็คืออันเนี้ยซื้อข้างหน้า แล้วเข้ามาเล่นตรงนี้
ครับผม
อันนี้คือรอคิวอยู่นะ
<laughs> เฮ้ย นี่คือหางแถว
นี่คือหางแถวใช่ แล้วข้างในคือเต็มแล้ว
<laughs>
ต้องบอกว่าเมื่อเช้าเราลองมาเล่นแล้ว
ครับผม
โคตรสนุก
ใช่ครับ
ถ้ามีงานแบบ regional งาน championship อะไรแบบนี้อยากให้มีตลอดเลยเพราะวันนี้สนุกมากๆ แล้วมันรู้สึกว่ามันได้ลุ้นตั้งแต่ฉีกซองแล้วอ่ะ
<laughs>
นะครับ แล้วก็มาเล่นได้เลย อันนี้
ใช่ครับ
แนะนำจริงๆใครที่จะมานะครับ
และของรางวัลนะครับก็สามารถที่จะแลกได้ที่หน้างานเลยนะครับ ของรางวัลในรอบนี้ก็จะมีแฟ้มสวยๆแบบนี้นะครับ มีลูกเต๋านะครับ แล้วก็มีเหรียญของโปเกมอนด้วย สามารถนำไปใช้ได้หมดเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือคุณปุยนั่นเองนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้แข่งรอบแรกอยู่
ใช่ครับ
ทำไมคุณปุยถึงว่างอยู่รอบแรกครับ
พอดีว่าเป็นแชมป์เชียงใหม่มาได้บายสองรอบแรกครับ
ก็คือเป็นแชมป์ Town League ที่เชียงใหม่
ครับผม
ตอนนั้นเอา deck อะไรไปเล่นครับ
น้องคอนครับเด็กรู้จัง
เดคานุจัง EX สุดยอดมากนะครับ คือเป็น deck ที่เหมือนกับเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ นะครับ แล้ววันนี้แอบเปิดเผยได้ไหมว่าเอาอะไรมาแข่งวันนี้
เด็กเดียวกับที่แชมป์เชียงใหม่ครับ
เอ้ย โอเค น้องคอนเหมือนเดิม ทีนี้ผมมีอีกหนึ่งคำถามคำถามเนี้ยผมมีแจกของด้วยแจกอันนี้แหละให้คุณปุยเลยถ้าหากว่าตอบได้
ครับผม ครับ โอ้ครับผม
ในนี้จะมีตัวหนึ่งคือเก็กโคกะ EX
ครับผม
ถ้าไม้ตายของเขาเนี่ยมีชื่อว่าตัดน้ำเชี่ยว
ครับ
ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามมีตัวนับ damage อยู่แล้ว ถ้าไม้ตายนี้จะทำ damage เท่าไหร่ครับ
240
240ถูกต้องครับก็คือมันตี120ถ้าเขาเจ็บอยู่แล้วจะบวกอีก120ก็เป็น240นี่เลยครับ ผู้เล่นคนต่อไปกันดีกว่า
อ่า
ชื่ออะไรครับผม
ไทจิครับ
ชื่อไทจิ
ไทจิ
อยู่รุ่นอะไรครับ
Master ครับ
อยู่รุ่น Master ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่อยู่ครับ
5-2ครับ
52
5-2ก็คือยังไปต่อได้
ได้ครับผม
วันนี้เอา deck อะไรมาเล่นฮะ
เอา Plus One VMAX มาครับ
ตัวอะไรนะฮะ
พวัน
พาวัน
Pulse One VMAX
ใช่
เฮ้ยอันนี้แปลกมากทำไมเอาตัวนี้มาเล่นครับ
ชอบครับเล่นตั้งแต่ตอนมันออกมาแรกๆแล้วคราวนี้ก็ไหนๆปีสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ขอเอาให้สุด
Pulse One VMAX คือเป็นตัวหมาไฟฟ้า
ใช่
มันเก่งยังไงครับบอกหน่อย
มันตีตามที่บนบอร์ดอะครับบอร์ดใบละ 30 max มันจะประมาณ360
อืม
โอ้โหอันนี้น่าสนใจจริง Pulse One คือออกมาเรียกว่าเกือบ2 ปีได้แล้วมั้ง
วินานมากนะ
ใช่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 อันนี้น่าสนใจมากนะครับก่อนจะจากกันไปนะเรามี
ครับ
quiz ให้คำถามคือ Pixie EX ความสามารถของเขาเนี่ยทำอะไรได้
โปเกมอนที่มีจี้พลังจิตทุกตัวครับจะหนีฟรี
อ่า
ถูกต้องครับเอาไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับรุ่นของจูเนียร์
ครับผม
ผลงานดีด้วยบอกชื่อก่อนชื่ออะไรครับผม
จริงๆคุณพ่อคุณแม่ชอบเรียกว่าเคทีบางทีก็เรียกว่าไก่ท้ายได้ครับ แต่ว่าไก่ทายหรือไม่ก็เรียกว่าทายก็ได้ครับ
ไก่ท้าย โอเคตอนนี้ผลงานอยู่ที่เท่าไหร่ละ
4-2ครับ
4-2
4-2 เล่น deck อะไรวันนี้
ลอสกิลันครับ
ลอสกิลาติน่าเอ้ยของดีของดีใช่วันนี้เดี๋ยวพี่มีคำถามให้
โอ้โหของดีตัวเก่ง อืม
ถ้าตอบถูกจะได้ EX Compact Deck ไปเลยคำถามก็คือว่าใน EX Compact Deck นี้มีลาวโบน EX ที่เป็น Terastal เขาเป็นโปเกมอนประเภทอะไร
เหล็กครับ
เหล็กเอ้ยตอบเป๊ะเลยอ่ะ
เฮ้ย รู้จริง
มอบให้เลยครับอ่ะ
โอเคครับรับไปเลยครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็เรียกว่ารอบที่10แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่กับหนึ่งผู้เล่นของเรานะที่มีผลงานดีมาก
ใช่ครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อคอนเนตโต้นะครับ
ครับผมวันนี้เอา
ครับผม
deck อะไรมาเล่นฮะ
วันนี้เอาหมีฟ้าอินเทเลียนมาเล่นครับ
อือหือ
บูลาโอสจู่โจมต่อเนื่อง
ใช่ครับ
นะครับผลงานวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้สกอร์9-1ครับ
สกอร์ 9-1
โอ้โห
ใช่
10 รอบ
ใช่
9-1
นะเห็นว่าเขาเรียกกันว่าเป็น deck tier SS เขาล้อกันแบบนี้
อ๋อ อันนี้ผมคิดเอาเองครับ
คือ
ไม่
<laughs> คิดเอาสนุกสนุกครับ
มันเก่งยังไง
เออ
มันเป็น deck ที่ เป็นอารมณ์เหมือน control หน่อยครับที่แบบว่าค่อยๆเก็บพายเขา
อ่า อ่า
เหมือนค่อยๆวางแผนนิดนึงใช่ครับ
แต่ผลงานดีจริงๆ 9-1 ชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ
ผมอยากรู้อย่างหนึ่งครับว่าแล้วคือ tier เนี้ยตั้งแต่เราปล่อยไปปุ๊บอะมีคนเล่นตามไหม
มีบ้างครับมีคนทักมาถามด้วยว่าเล่นยังไง <laughs> ใช่ครับ
แสดงว่าไม่ได้ง่ายมาก
เออ
นะครับก็ถือว่าผลงานดีเลยนะครับก็พรุ่งนี้ขอให้โชคดีแล้วกันเดี๋ยววันนี้ก่อนจะจากไป
ครับผม
มี quiz เล็กน้อยเกี่ยวกับ EX Compact Deck นะ
นะครับ
อ่า
ครับในชุดนี้จะมี Pikachu EX อยู่
นะครับ
Pikachu EX ที่อยู่ใน EX Compact Deck นะครับ SP เท่าไหร่ครับ
190ครับ
ถูกต้องครับรับไปเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
โอเค เอาละครับแล้วตอนนี้ครับเราอยู่ในบูธของเถ้าแก่น้อย
ใช่แล้วครับบอกเลยว่าบูธเถ้าแก่น้อยครั้งนี้ครับเขาแจกชุดการ์ดโปเกมอนครับ promo ด้วยนะครับ
ใช่ promo ที่มาแบบว่าอยู่ในซองขนมเลยเราหยิบให้ดูเลยดีกว่านี่
ใช่ฮะ
คือตอนนี้ขายแล้วนะคือไปหาซื้อได้แล้ว
ใช่ตอนนี้ขายแล้วถูก
มีทั้งหมดนี่เลย12แบบ
โอ้โหเยอะมากนะฮะบอกเลยว่าทุกคนครับจะต้องสะสมให้ได้ครับเพราะว่านี่คือเป็นช่วงระยะเวลาที่จำกัดมากๆครับผม
แล้วที่สำคัญ promo พวกนี้จะมีแบบนี่เห็นไหมมีคำว่าเถ้าแก่น้อยอยู่
โอ้โหนี่ถือว่าแบบเหมือน
พิเศษมาก
พิเศษมากใช่
ยอดมากต้องมีให้ต้องเรียกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีให้ครบ12แบบ
ครับผม
เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับก็รีบออกไปตามหากันนะครับอันนี้เป็นพิเศษมากๆอยากจะให้เรียกว่าอุดหนุนกันเยอะๆจะได้มีแบบนี้อีก
ครับผม ครับ บอกเลยว่าตอนนี้วางจำหน่ายแล้วนะครับเพื่อนๆไปจับจองกันได้นะครับสะสมกัน
ใช่เลยครับกับเถ้าแก่น้อยนะครับ ช่วงท้ายแล้วของ Regional League นะครับก็ยังมีอีกวันหนึ่ง
เรียกว่าเป็นวันตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับของรายการนี้
ใช่แล้วนะครับก็คือวันนี้คัดเลือกไปวันพรุ่งนี้
ครับผม
ถือว่าอยู่นานเหมือนกันนะ
นานครับ
ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจากไปเพียงเท่านี้กับคลิปพิเศษใน part แรก
ครับ ครับแต่ part ที่2เนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนๆจะได้เจอกับคนที่เป็นแชมป์แล้วก็มีสาขาวิดีโอเกมอีกด้วยนะฮะ
ถูกต้องน่าสนุกมากๆยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วคุยกับพวกเราในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ